สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ คลิปนี้นะฮะผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูโครงการนะครับ ชฎาภานคราของเรานะครับ ว่าโครงการของเราก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ตั้งแต่ที่อัปเดตโครงการนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนนะครับ ขึ้นเสาแกะแบบแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ พื้นเราเทเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนี่ครับพื้นเราเทเรียบร้อยคานเรียบร้อยกันปลวกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการห่อพลาสติกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการห่อพลาสติกนะครับ เมื่อเช้าเราเพิ่งแกะแบบไปนะครับ แกะแบบเสานี่นะครับ นี่นะการห่อพลาสติกนะครับ มีประโยชน์อย่างไร การห่อพลาสติกก็คือเพื่อป้องกัน การระเหยของน้ำนะครับ จะออกจากเสา นั่นเองนะครับ ถ้าเสาละระเหยเร็วเกินไปนะครับ มันจะทำให้เสาแตกเสาร้าวได้ในอนาคตนะครับ ฉะนั้นการห่อเสาปูนเป็นสิ่งสำคัญนะครับนี่นะ สำคัญมากนะครับ นะฮะห่อไว้แน่นหนานะครับ เพื่อป้องกัน นะครับ ความชื้นระเหยนั่นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงลมด้วยนะครับนะฮะเรายิ่งต้องห่อให้แน่นหนามากขึ้นนะครับ นี่ฮะสังเกตนะครับเสาทุกต้นเราจะห่ออย่างแน่นหนาลมพัดมาไม่กระดิกเลยนะครับ เนี่ยฮะการห่อพลาสติกเนี่ยครับสำคัญนะครับ สำหรับท่านใดที่จะสร้างบ้านเองนะครับ นะฮะก็หลักการนี้หลักสำคัญมากนะครับ ท่านต้องบอกช่างนะครับ ถ้า ท่านให้ช่าง เห็นช่างแกะแบบเสาแล้วปล่อยเสาทิ้งนะครับ แสดงว่า อันนั้นไม่ได้มาตรฐานนะครับ นะฮะแล้ว ต่อไปนะครับ ตัวบ้านของท่านนะครับ เสาบ้านจะมีปัญหานะครับ ท่านต้องบอกช่างนะครับว่านี่นะครับ ต้องห่อเสานะครับ แกะแบบแล้วต้องห่อเสาทันทีนะครับ นะฮะ ห้ามทิ้งนะครับ คือเมื่อเราแกะแบบเสร็จปุ๊บก็ให้ช่างห่อพลาสติกตามเลยนะครับ ป้องกันการระเหยของน้ำนั่นเองนะฮะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับใครที่จะสร้างบ้านอยู่เองนะครับ นะฮะ ไม่ใช่ทำตามใจช่างนะครับ เพราะว่า เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ บ้านหนึ่งหลังของท่านสำคัญอยู่แล้วเนาะนะครับ บ้านหนึ่งหลังสำคัญนะครับ นี่ฮะก็เก็บบรรยากาศ มาให้ดูกัน นี่นะครับ โครงการเราก็ลุยกันเต็มที่นะฮะ ก็ ตอนนี้เราห่อเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ นะครับ คานเหล็กนะครับ หลังคาเรานะครับ ก็จะมาละ นะครับ ก็จะขึ้นเหล็กนะครับ หลังคาเป็นเหล็กโครงสร้างหลังคากันต่อนะครับ ขึ้นเหล็กโครงสร้างเสร็จปุ๊บก็จะมุงหลังคาเลย นะครับ หลังคาของเราใช้ของ เอส ซี จี นะครับ ทั้งหลังนะครับนะฮะ จะมีทีมช่าง เอส ซี จี เข้ามาปูให้นะครับ หลังคามามุงหลังคานะครับ เราใช้ทีมงานมืออาชีพนะครับ มุงหลังคาเสร็จปุ๊บนะฮะก็ก่อฉาบไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ ก็ก่อนะครับก่ออิฐมวลเบาก่ออิฐแดงนะครับไล่ไปเรื่อยๆตามสเต็ปนะครับ ก็ บ้านหลังนี้นะครับอีกไม่น่าจะเกินสองเดือนนะฮะเสร็จนะฮะทุกท่านน่าลูกค้าน่าจะได้เข้าอยู่แล้วนะครับ นะครับแล้วของเราก็จะขึ้นต่อไปเลยนะครับนะฮะ ต่อกันไปเลยนะครับตรงนี้นะฮะแปดอีกเจ็ดหลังนะครับ รวมกับแปลงนี้เป็นแปดหลังนะครับนะฮะ นะครับใครสนใจเข้าดูโครงการนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้านะครับ ติดต่อผมได้เลยหรือแวะเข้ามาตาม จี พี เอส ที่ผมแปะไว้นะครับ Google Map นะฮะใน Facebook หรือในเพจก็ได้นะครับ นะฮะ นี่ครับ นะฮะก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะฮะก็ เดี๋ยวคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ นี่นะ บรรยากาศนะครับโครงการของเราล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรนะครับทำเลดีมากนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็นะครับบริเวณนะฮะพื้นที่โครงการของเรานะครับ แปดหลังนี้อยู่บนเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับนะฮะ นะครับสะดวกสบายนะครับ พื้นที่ใช้สอยบ้านเราหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางเมตรนะฮะ นะครับบ้านหลังใหญ่มากนะครับทุกคน นะฮะอยากให้เข้ามาดูก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาดูบ้านในเมืองขอนแก่น ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองนะฮะสองหลังแรกเราจะจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับ นะครับสามารถแวะเข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับ โอเคไปละนะครับสวัสดีครับ